สวัสดีครับ ผมแอดมินลุงเต่าจากเพจสวนหลังบ้านครับ ปลูกไปเรื่อย EP นี้ผมจะมาปลูกผักชีนะครับ เม็ดผักชีอันนี้ผมเพิ่งเก็บมาจากต้นที่อ่างทองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเพาะปลูกไว้ที่คอนโด มาเริ่มกันเลย โรยเม็ดลงไปแล้วก็เอามือบีบๆมันหน่อย ให้เปลือกมันแตกนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปหาที่วางแล้วก็มาดูกันว่ามันจะงอกไหมนะครับ วันนี้ผมก็ได้ถอนผักชีออกไปใช้บ้างแล้วนะครับ ต้นที่เหลือในกระถางมันก็จะได้ไม่แน่นมากนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ปลูกผักชีไม่ยากเลยเนาะ ใครสนใจก็ลองปลูกดูนะครับ แล้วเดี๋ยวปลูกไปเรื่อย EP หน้าผมจะมาปลูกอะไร ก็รอติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ